หางนิดเดียว อืม
หนึ่งสอง
อ่ะ อ่า
วันนี้อยู่กับสิงห์เขาเลาะฟาร์มครับ
ค่ะ
นี้เราอยู่กับครูอุ๋มนะครับครูอุ๋มแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะครูอุ๋มนะคะ สิงห์คำล้อฟาร์มค่ะ
พิกัดนะครับ
พิกัด บ้านเมือดแอตำบลคอกช้างอำเภอสระใครจังหวัดหนองคายค่ะ
วันนี้น้องตัวนี้นี่
ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าเพชรพระศรีค่ะ
เพชรพระศรี
เพชรพระศรีเป็นลูกชายของเพชรสงคราม
ก็คือสาย
สายเพชรอุดรค่ะเป็นปู่
ดอนนะครับอันนี้คือเป็นหลาน
เป็นหลานของปู่เพชรอุดร
นี่นะครับพี่น้อง
ควายเหล่าอีสานค่ะ
แต่ ตอนนี้ก็คือได้ลักษณะความสูงนะครับจากเพชรอุดร
ความสูง ค่ะ
ตอนนี้มีสูงน้ำสูง165เนาะ
น่าจะ165บวกค่ะ
ความสูง แล้วก็ ได้ เนื้อ
ได้เนื้อได้ความยาว
วันนี้ครับพี่น้องดูนะ
ได้ท้าย
ตูดเป็นตูดเลยนะ นี่ครับ ถ้าเป็นสาวๆตูดแบบนี้นี่มันน่าตีจริงๆเนี่ย นี่ครับ เป่งมากนะครับ
ตอนนี้น้องตอนนี้เพชรพระศรีอายุ เกิดมกราก็3 ปี 3 ปี 10 เดือนเนาะ
ตอนนี้เพชรพระศรีเนี่ยก็คือเป็นลูกของ
3 ปี 9 เดือน
เพชรสงครามนะครับ
9เดือน 10 เดือน
ต้องบอกก่อนพี่น้องว่าเพชรสงครามเนี่ย นี่ให้ไปดูก่อนว่าคือการส่งพันธุกรรมเนาะของเพชรสงคราม
ใช่ค่ะ เพชรสงคราม
สิ่งที่ได้ แรกๆเลยที่มองเห็นได้ก็คือ
เนื้อความยาว
เนื้อ กับความยาวแล้วก็หางเนาะที่เหมือนพ่อเขา
อัตลักษณ์ อัตลักษณ์แล้วก็หางท้ายจะเหมือนพ่อ
นี่คือ สายเพชรสงครามเนาะ
สายเพชรสงครามสายเพชรอุดร
นี่ครับที่ให้พี่น้องดูก่อนว่าคือลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ คือแล้วลูกทุกตัวของเพชรสงครามเนี่ยลักษณะที่ผมดูมาก็จะเป็นลักษณะคล้ายแบบนี้
ใช่
ก็เป็นอัตราที่เนื้อที่ดี
ใช่ เนื้อหางท้ายดี อะไรเหรอลูก เอาพันไว้ทำไม
นี่นะครับ ก็คือพูดง่ายๆแหละใครที่อยาก ได้เนื้อ ตาและเนื้อที่ดี
พัฒนาสายเนื้อเรามีควายที่เป็นโครงใช่ไหมคะ เอามาผสม อย่างไอ้เพชรเจ้าเพชรยินดีใช่ไหมที่เราถ่ายไปตอนนู้นอะ ที่ว่าพ่อเขาเป็นเบิ้มเนาะแม่เขาเป็นลูกสาวเพชรสงคราม เขาก็จะทั้งใหญ่ทั้งงาม
ตัวนั้น
ตัวนั้นก็
ก็ได้แชมป์ตัวนี้ก็รู้สึกว่าก็ได้แชมป์หลายสนามนะ
ตัวนี้ได้แชมป์2สนามอยู่ที่จังหวัดนครนายก นครนายกแล้วก็ที่สะพานเทพสุดาจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ รุ่นฟันแท้1คู่
ตอนนี้ก็ กรรมการท่านก็เป็นคนที่นี่เนาะ การันตีมาให้แล้วแหละ
<laughs> แล้วก็รองแชมป์อีกหลายสนาม
ข้อเด่นของสายเพชรสงครามนี่ที่ผมดูครับข้อเด่นของเขาคืออะไร
เด่นของเขาคือลำตัวเนื้อใช่ไหมคะ ท้ายแล้วก็อัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำนี่แหละพวกนี้ จะมาส่งพันธุกรรมมาตัวนี้เลย
แล้วตัวนี้นี่ ผมได้เปิดผสมจริงเลยครับ
เปิดแล้วค่ะ เปิดผสมจริงแล้ว ครั้งละ 3,000 3,000แล้วประกันจนติดอ่ะ
ก็คือบอกง่าย
ก็ไม่ได้ว่า3ครั้งเลยเนาะตอนนึกว่าถ้ามันไม่ติดก็เอามาซับได้
ตอนนี้เนี่ยใครที่อยากได้อัตราแลกเนื้อที่ดีลำตัวที่ยาว แล้วก็หางที่ดีนะครับพี่น้องแล้วหลังเนี่ยแข็งๆนะตัวลูกเขาเนี่ยจะหลังตรงตัวยาวจริงนะครับพี่น้องแต่ว่า
ท้าย
หลังนี่ตรงเป๊ะนะ นี่นะพี่น้อง 3,000 บาทจนติดแล้วผม
ค่ะจนติดเลยค่ะแล้วถ้าบริเวณใกล้ๆเราก็มีรถบริการด้วย ทางฟาร์มเรามีรถบริการ อันนี้คือท้ายนะคะ
พูดง่ายครับก็คือ ใจเน้นครับคนที่อยากได้ พันธุกรรมนะผมเนาะก็คือ
ค่ะใช่ค่ะ
เรื่องลำตัวที่ยาว
เรื่องลำตัวเรื่องเนื้อ
หางที่ดี
หางไปเพิ่มเนื้อ
แล้วก็เก็บ ท้ายที่ดีนี่ครับคือเอกลักษณ์เนาะ
ใช่ค่ะเอกลักษณ์ของ
ลำตัวของเพชรสงคราม
สายเพชรอุดร
ตอนนี้ก็มีชั้นลูก
ชั้นลูก
นี่ครับก็คือที่เนี่ย มาที่นี่ก็จะได้เลือกเอาเนาะอยากได้ตัวไหน
ใช่ แต่พ่อก็ได้
อยากได้พ่อก็ได้
หรือจะมาลูกก็ได้
อยากลูกก็ได้
ค่ะ
แต่ว่า ก่อนอยากจะผสมเนี่ยก็คือให้มาดูตัวจริงก่อนเนาะ
ให้มาดูก่อนว่าส่งลูกส่งหลานยังไง
ให้ดูก่อนว่าเนี่ยลูกเขาออกมาแล้วเป็นลักษณะเนี้ย
<laughs> ค่ะ
ถูกใจไปก่อนเนาะ
ใช่
ถ้าถูกใจอะไรกันก็
นี่
3,000 บาทผสมจนติด
3,000 บาทผสมจนติดค่ะถ้าบริเวณใกล้ๆ 20-30 โลแล้วก็มีรถบริการราคากันเอง ก็อยากให้ชาวบ้านเขาพัฒนา
นี่นะครับ
คุยกันได้ <laughs> เดินดีๆนะตัวเขาจะยาว
ยาวมากนะ
ยาว เนื้
ยาวและการเนื้อที่ดีนะ
อได้เนื้อค่ะ
เดี๋ยวผมจับน้องนะครับแล้วฝาก
ค่ะ
น้องหน่อย
ฝากนะคะเพชรพระศรีค่ะ เพชรพระศรีเป็นลูกชายของเพชรสงคราม ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อที่สิงห์คำล้อฟาร์ม หรือโทรหาคุณครูอุ๋มนะคะเบอร์โทรก็ 080-004-6994 ค่ะก็มาดูตัวจริงได้ที่สิงห์คำล้อฟาร์มบ้านเหมือดแอตำบลคอกช้างอำเภอสระใครจังหวัดหนองคายค่ะหรือติดตามได้ทาง Facebook ก็สิงห์คำล้อฟาร์มหรือก็ครูอุ๋มเดือนเพ็ญโสดาวิชิตค่ะ
นี่นะครับก็คือลักษณะ พันธุกรรมเด่นของเพชรสงครามเนาะของเพชรอุดรหนึ่งก็จะบอกพี่น้องก่อนว่า
ค่ะ
ลูกแต่ละตัวของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเก่งเรื่องเนื้อท้ายเก็บ
เนื้อ ท้าย
กระดูกท้ายได้ดี
ใช่
แล้วก็ลำตัวยาว
แล้วก็ลำตัวแล้วก็อัตลักษณ์ลูกเขาจะเด่น
พี่น้องอยากเอาไปแก้เนาะ
ไปแก้ไปปรับ ตัวที่เป็นโครง เพิ่มเนื้อเข้าไป
ก็ ฝาก ฟาร์มเลยเนาะ
ใช่ค่ะฝากสิงห์คำล้อฟาร์ม
ก็ตอนนี้ที่สิงห์เราฟาร์มจะบอกครับตอนนี้มีทั้งสาย
สายอีสานแล้วก็สายพัฒนา
อีสานแท้ แล้วก็ พัฒนาแล้วก็ตอนนี้
ค่ะ
ควายยักษ์ก็มีนะพี่น้อง
วันนี้มีควายยักษ์เพิ่มมาคือพี่ก้องปัตตภี
ให้ผมฝาก เบอร์โทรที่อยู่อีกทีครับให้พี่น้อง
ค่ะที่อยู่ก็สิงห์คำล้อฟาร์ม บ้านเหมือดแอตำบลคอกช้างอำเภอสระไคลจังหวัดหนองคายค่ะแล้วเบอร์โทรก็ 080-004-6994 ค่ะ แล้วมาดูตัวก่อนก็ได้ <laughs> นี่สีคำล้อฟาร์มนะคะ พิกัดก็ตั้งอยู่ที่บ้านเหมือดแอตำบลคอกช้างอำเภอสาไคลจังหวัดหนองคายค่ะเบอร์โทรก็ 080-004-6994 Facebook ก็สิงห์คำล้อฟาร์มค่ะหรือคุณครูอุ๋มเดือนเพ็ญโสดาวิชิตนะคะ อันนี้ เราพ่อพันธุ์ที่ฟาร์มของเราก็มีพ่อพันธุ์อยู่หลายตัวนะคะมีตัวแรกก็คือเพชรสงครามนะคะเพชรสงครามแล้วก็เปิดผสมอยู่ที่ 5,000 บาทรับประกันให้3ครั้งนะคะแล้วก็มีเพชรพระศรีคือลูกชายของเพชรสงคราม อันนั้นจะผสมอยู่ที่ 3,000 บาทค่ะรับประกันให้จนติดเหมือนกันค่ะ แล้วก็พี่น้องที่อยู่บริเวณใกล้ๆ 20-30 กิโลเงี้ยเราก็มีรถบริการให้นะคะหรือไปไกลก็มีบริการก็คือคิด ค่าน้ำมันก็ราคาพิเศษนะคะ ก็สนใจก็ติดตามแล้วก็ติดตามทาง Facebook แล้วก็ติดต่อเบอร์โทรแล้วก็มาเยี่ยมชมเราได้ค่ะ เบอร์โทรก็ 080 นะคะ 004 6994 ค่ะโทรมาได้ตลอดเวลาค่ะ
ทุกคนอันนี้ก็เป็นกากถั่วเหลืองเนาะจ้ะเนาะที่ให้ควายกินกินแล้วโตใหญ่แห้งโปรตีนหลายเนาะจ้ะเนาะผู้ใดกินได้ทั้งงัวทั้งควายเด้อจ้ะเบิ่งน้องปูเป้สิให้เบิ่งผู้ใดอยากให้ควายอ้วนควายงามแล้วก็โตใหญ่ก็ต้องกินกากถั่วเหลืองเนาะจ้ะเนาะเอาบักลากิน ส่ำนี้เขาบ่อิ่มเนาะพี่น้องก็ตักอีก นี่ค่ะ